เคสคุณพี่ที่เป็นเบาหวานนะคะดินเชิญมานวดเดรนน้ำเหลืองนะคะ ก็เริ่มนวดจากกรอบหน้าก่อนเลย เพราะว่าตรงใต้คางนะคะ เห็นมีเหนียงแล้วก็เราก็อยากจะช่วยตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็มี น้ำเหลืองซึ่งเจ็บมากแหละเวลานวดนะคะ นอกจากนั้นนะคะ พอนวดตรงนี้เสร็จแล้วก็จะไปนวดที่คอบ่าไหล่นะคะ โดยการที่ลูดจากหลังหูแล้วก็ลงมาคอ ซึ่งเวลานวดเสร็จเนี่ยมันก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น อาการของพี่แกก็คืองงเลยค่ะ เพราะว่าเฮ้ยมันโล่งขึ้นนะคะ เส้นเลือดมันแบบเหมือนเดินแบบคือรู้สึกได้นะคะ แกก็แบบตาสว่างขึ้นหน้าโล่งขึ้น แล้วดูนะคะก็คือกรอบหน้าแกก็ยกขึ้นด้วยข้างที่เรานวด ต่อมน้ำเหลืองข้างล่างไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นการนวดเดรนน้ำเหลืองเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วย ลด ขจัดสารพิษในเลือดด้วยเห็นไหมคะ แกก็ happy กับเรื่องของกรอบหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็ตัว ความสดชื่นนะคะ ตาก็สว่างขึ้น แล้วก็ รู้สึกได้เลยว่า สุขภาพเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น เพราะว่าจากที่อื่นๆมึนๆน่ะมันก็ดีขึ้นมากก็